กราบขอบพระคุณคุณแม่มะลินะคะ ที่เมตตาแปลงหญ้านะคะให้กับชาวช้างนะคะครอบครัวสีดอบิ๊กกี้นะคะก็กราบขอบพระคุณคุณแม่มะลิอย่างสูงเลยนะคะ คุณแม่จ๋านะคะขอคุณแม่กิจการงานรุ่งเรืองนะคะ คุณแม่จ๋าอภควาน
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
จ้ะ ก็ กราบขอบพระคุณคุณแม่มะลิอย่างสูงเลยนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ที่เมตตาแปลงหญ้านะคะ ให้ชาวช้างนะคะได้ ทานกันนะคะ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ วันนี้มาหลายช่องเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋ามาหลายเชือกนะคะ ก็ คุณลุงจากช่องไหนนี่คุณลุง
อืม
ช่องไหนคะ
น้องเจริญครับ
อ๋อคุณลุงพังพลายจีเหลินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อคุณลุงจากพลายจีเหลินนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ โอ้เคยเห็นแต่ในเคยเห็นแต่ใน
ครับ
YouTube เคยเห็นแต่ในไลฟ์สดวันนี้เจอตัวจริง
ตัวจริงนะครับรอไหมครับ
เออเจอตัวจริงนะคะหล่อไหมคะ คุณแม่จ๋าหล่อนะคะ คุณลุงว่านะคะ ก็ สวัสดีจ้านะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีชาวช้างทุกๆท่านนะคะ สวัสดีจ้านะคะ
สวัสดี
คุณย่าชื่ออะไรคะ
ไอ้สองไพ่จีเหลินค่ะ
ของพลายจี้เหยินนะ <laughs> ชมจี้เหยินจี้เหลินนะคะ
ค่ะ
อ๋อฝากแม่นั่นเลยจ้ะฝาก
ค่ะฝากแม่ๆด้วยนะคะเมตตา ช่องไผ่จีเหลินด้วยนะคะ
จ้าคุณแม่จ๋าเมตตาช่องพลายจีเหลินด้วยนะคะเมตตาสีดอบิกกี้ด้วยนะคะ อ่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ช่องฟังยายดอกแก้วค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่มณีมากๆนะคะ ที่เมตตามอบหญ้าให้คุณยายได้ทานขอให้คุณแม่ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
จ้า
ฝากช่องคุณยายดอกแก้วด้วยนะคะ
จ้าฝากช่องคุณยายดอกแก้วด้วยนะคะแม่แม่ทุกๆท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่มะลิด้วยนะคะก็ฝากช่องพลายจีเหลินด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าสีดอบิกกี้นะคะ คุณแม่จ๋า ก็ตอนเย็นนะคะ มีผลไม้ออนไลน์ทุกวันเด้อคุณแม่จ๋า เข้ามาเมตตาได้นะคะ นี่คือนะคะ คือ แรงศรัทธาคือคุณแม่ได้แวะเมตตานะคะ คุณแม่ได้แวะเมตตานะคะแวะเมตตาแปลงหญ้าให้กับ ให้กับชาวช้างนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า โอ้เก่งเขาตัดจังสี่ตัว นั่นเขาลากตัดเอานั่นเขาง่ายจน เขาบ่หูเรื่อง กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่มะลิจ๋านะคะ ขอให้พ่อปู่พระเวสสุวรรณนะคะ บารมีคชสารพระครูประกรรมนะคะ ของสีดอบิ๊กกี้นะคะ หรือว่าชาวช้างทุกๆช่องนะคะ ที่คุณแม่เมตตานะคะ เมตตาแปลงหญ้านะคะ เมตตาป้อนผลไม้นะคะ ขอให้คุณแม่มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณแม่จ๋าธุรกิจก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ เดินทางใกล้ๆนะคะ ไกลๆแคล้วคลาดทุกเส้นทางนะคะ ขอให้บุญรักษาขอให้เทวดาคุ้มครองด้วยนะคะกราบขอบพระคุณจ้าโอ้คือไป
อ๋ออ๋อ หมอได้เบรกยาตาล่าแล้วไหม
อันนี้ไปไหนเจอกันทุกเที่ยวเลยนะคะกับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากน้องชายทองเลยเด้อสีดอกปิกกี้
จ้า ฝากน้องสายทองด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าอันนี้
ฝากน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ
วาเลนไทน์นะคะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะขอบคุณคุณแม่มาลินะคะ
จ้า
โอ้ย
สวัสดีครับคุณแม่มะลิครับ วันนี้ตังเป๊ปซี่น้องโอมนะครับผม ขอบคุณมากครับที่เมตตาย่านะครับผมขอบคุณมากนะครับ
จ้านะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่มะลิอย่างสูงเลยนะคะ คุณแม่จ๋านะคะขอให้คุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ธุรกิจก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ เดินทางใกล้ไกลนะคะแคล้วคลาดทุกเส้นทางนะคะขอให้บุญรักษาขอให้เทวดาคุ้มครองด้วยนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ คุณแม่มะลิจ๋านะคะรักๆนะคะ จากใจครอบครัวชาวช้างทุกๆช่องนะคะ วันนี้แม่ควานขอลงไลฟ์แล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ พบกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ